ครับวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ กับการสาธิตวิธีการ config อุปกรณ์นะครับ วันนี้ที่จะมาสาธิตก็จะเป็นในโหมดของ Repeater ของตัว EnGenius ECB 350 นะครับ การทำ Repeater ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ง่ายมากแต่ Repeater คืออะไรล่ะ Repeater ก็ง่ายๆก็คือเป็นการทวนสัญญาณ Wi-Fi นะครับ หรือ Wireless การทำ Repeater สิ่งที่ต้องรู้ก่อนนะครับ ก็คือ 1 เหมือนเดิมครับ IP address ของตัวอุปกรณ์ที่เราจะเซต 2 ก็คือ username และ password นะครับ 3 นะครับ เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องรู้ password ของ โมเด็มหลักที่เราจะไปทวนนะครับ ว่าเขามันคือ password อะไร นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ให้เห็นภาพการทวนสัญญาณเนี่ยเหมือนกับว่าถ้ามีบ้าน 2 ชั้นหรือ 3 ชั้นก็ได้นะครับ โมเด็มเราเตอร์จากผู้ให้บริการไม่ว่าจะเป็น 3BB หรือ True หรืออะไรก็ตามนะครับ มันจะมักจะอยู่ชั้น 1 นะครับ แล้ว มันกระจายสัญญาณไปไม่ทั่วถึง ไปถึงชั้น 2 หรือชั้น 3 ที่ท่านมีนะครับ แล้วจะทำยังไงดีล่ะ จะทำยังไงให้มัน ถึงมันก็จะมีอยู่ก็คือ 1 ลากสายแลนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ติด Access Point อีก 1 ตัว 2 ก็คือการทำ Repeater นะครับ ถ้าเราไม่สะดวกในการเดินสายแลนเราก็ต้องทำ Repeater เพื่อที่จะ ง่ายต่อการแบบเราอยากจะเคลื่อนย้ายตัว Wireless เราไปเสียบปลั๊กตรงไหน แล้วเราก็ทวนสัญญาณได้เลย มันก็ค่อนข้างง่ายและสะดวกไม่ต้อง ยุ่งยากในการต้องไปจ้างช่างมาเดินสายต้องมาอะไรอีกเยอะแยะมากมายครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยละกันนะสิ่งที่เราต้องรู้หมดแล้ว ก่อนที่จะเริ่มก็เหมือนเดิมครับ ก็ต้องไปแก้ IP ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก่อน ให้อยู่ในวงเดียวกับอุปกรณ์ที่เราจะเซตนะครับ วันนี้ผมก็ใช้ Mac เหมือนเดิมนะครับ ก็ไปแก้ที่นี่ครับ ไป Open Network นะครับ ไปเลือกที่ Thunderbolt นะครับ Ethernet แล้วก็ไปเลือกที่ Manual พิมพ์นะครับ 192.168.1 จุดอะไรก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมขอยกเป็น 50 แล้วก็ subnet mask ก็ต้องเป็น 255.255.255 นะครับ แล้วก็กด apply กดโอเค ผิดตรงนี้ ก็กด apply นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปเลือกที่เบราว์เซอร์อะไรก็ได้นะครับ ผมขอเลือกเป็น Safari ไปที่ช่อง URL ครับ พิมพ์ 192.168.1.1 ครับ เป็น IP address ของตัวอุปกรณ์ที่เราจะเซตนะครับ username นะครับ ก็เป็น admin password ก็เป็น admin เช่นกันนะครับ กด login หลังจากนั้นมันก็จะเข้ามาที่หน้า interface ของ EnGenius ละ หน้า interface นะครับ ค่อนข้างมีเมนูเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมนะครับ เราก็ไปเลือกที่ Operation Mode ไปเลือกประเทศนะครับ แนะนำวันนี้ผมขอเลือกเป็นประเทศไทยนะครับ เลือกโหมด Repeater ที่เราจะเซตวันนี้นะครับ แล้วก็กด Save Apply รอ process สักครู่นะครับ หลังจาก process เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปที่ IP setting นะครับผมแนะนำให้ไปเปลี่ยนที่ IP address นะครับ เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมในที่นี้ขอเปลี่ยนเป็นสัก 40 นะครับผมกด apply หลังจากนั้นข้ามกระโดดไปที่ Wireless Network นะครับ แล้วก็ไปเลือก Site Survey ตรงนี้นะครับ รอมันสแกนหา Wireless รอบข้างเรานะครับ สัญญาณ Wireless รอบข้างเราว่ามีตัวไหนบ้างครับ หลังจากสแกนหาเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นมันก็จะขึ้นมาเต็มไปหมดเลย มีทั้ง SSID เนี่ยที่เราจะเลือกนะครับกับ Channel นะครับ ก็คือช่องสัญญาณครับผม เราจะเลือกอันไหน เราก็ต้องเลือกอันที่เป็นที่เราจะไปทวนมันนะครับ ก็คืออย่างผมขอยกตัวอย่างเป็นของผมคือ HW2 ก็กดคลิกที่ MAC address มันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะเอา MAC address เนี่ยครับ มาใส่ให้เราตรงนี้โดยอัตโนมัติครับ มีหลายท่านถามว่าสามารถเปลี่ยน SSID ได้ไหมนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็มาเปลี่ยนที่ตัวนี้ ตรงนี้เลยนะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็น test ECB 350ละกันนะครับ แล้วก็ password นะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ password ตรงนี้เนี่ยต้องใส่ password ของตัว SSID ที่เราจะทวนสัญญาณนะครับ ไม่ใช่ SSID ที่เราคิดจะเปลี่ยนใหม่ไม่ได้นะครับ เราต้องใส่ให้เหมือนกันกับข้างล่างนะครับ ก็คือของผมก็คือตัวนี้โอเค แล้วก็กด apply หลังจากนั้นอีกนิดนึงครับ ไปที่ Wireless Advanced Setting ครับ แนะนำให้มาปรับ Transmit Power นะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ย ไอตัว EAP 300 ทำโหมด Access Point เนี่ย ผมไม่แนะนำให้ปรับเป็นออโต้ธรรมดานะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยผมแนะนำให้ปรับนะครับ ปรับเป็นสัก 26 dBm ปรับเพื่อที่จะให้สัญญาณมันแรงขึ้นนะครับผม แล้วก็กด apply เท่านี้ครับเราก็จะเสร็จละ แต่วันนี้ขอแนะนำอีกนิดๆหน่อยๆนะครับหลายคนถามว่าเราสามารถไปเปลี่ยน username password ก่อนที่จะเข้ามาล็อกอินได้ไหมนะครับ ก็เปลี่ยนได้ครับ มาเปลี่ยนที่ตรงนี้นะครับ admin station นะครับ เนี่ยครับ เราก็มาเลือกเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ แต่ผมวันนี้ไม่ได้สาธิตเปลี่ยนให้ดูนะครับ แค่มาบอกให้กดตรงนี้ตรงไหนนะครับ ผมมาเลือกที่ admin แล้วก็มาเปลี่ยนนะครับ พอเราเซตอะไรเสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืมครับ ไปที่ save reload แล้วก็กด save apply อีกหนึ่งครั้งนะครับผมก่อนที่จะ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เราก็รอ process ให้เสร็จก่อน เรียบร้อยครับหลังจากนั้นนะครับ ผมก็ขอลอง test ในการปิด Wi-Fi ของผมนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมปลั๊กอุปกรณ์เอาไว้นะครับ กับตัวเครื่องเลยอ๋อลืมไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราต้องมาแก้ตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เราเคยเปลี่ยน Fix IP ขาแลนของเราแล้วนะครับ เรามาเป็น Use DHCP แล้วก็กด Apply ครับ ถ้าเราจะต่อตรงเข้าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการต่อตรงกับคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย ก็ไม่ต้องมาเปลี่ยนก็ได้นะครับผม เราก็มาเนี่ยครับ อินเทอร์เน็ตก็จะเข้าเรียบร้อยเลย แต่ถ้าเราไม่ต้องการต่อตรงนะครับ ต้องการแชร์ให้ตัวอื่น เราก็มาเลือก Wireless ที่เราเลือกนี่ครับ Test ECB 350 เราก็กดคลิกเข้าไปพิมพ์ password นะครับ เข้าเนี้ยครับเราก็สามารถที่จะ ออกอินเทอร์เน็ตเล่นอินเทอร์เน็ตได้ทวนสัญญาณได้นะครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการ สาธิตไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับใครที่ต้องการติดตามเราก็ กด Subscribe ใน YouTube ได้นะครับแล้วก็เราก็จะมีอัปเดตการรีวิวหรือว่าการสาธิตวิธีการเซตอะไรอีกเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันมีอีกเยอะมากมายครับอันนี้ก็คือแค่พื้นฐานเราจะเริ่ม ทำการ สาธิตอย่างเงี้ย ค่อยๆไต่ระดับจากล่างๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆมี device อะไรอีกเยอะแยะให้เราลองเล่นนะครับอาจจะมี ต่อทำ VLAN นะครับเอาสวิตช์ของ EnGenius กับ Access Point มาทำ VLAN tag กันอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันมีอะไรให้เล่นอีกเยอะเดี๋ยวลองติดตามกันดูแล้วกันนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณครับ